สวดมนต์วันที่ยี่สิบ สิบ ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด บัดนี้วันที่ สิบ ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด เป็นวันที่ ยี่สิบ ที่ข้าพเจ้านาย Supoj Muentarawat ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti ภะคะวันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะ มะยัมปิ เยนะ ภะคะวา เตนุปะสังกะเมยยามะ อุปะสังกะมิตวา ภะคะวะโต สันติเก ปัจเจกะคาถา ภาเสยยามาติ อะถะโขตาเทวตาเสยยะถาปินามะ ภะละวา ปุริโสสัมมัชฌิตวา พาหัง ปะสาเรยะ ปะสาลิตัง วา พาหัง สัมมิชเชยะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตะระหิตา ภะคะวะโต ปุระโต ปาตุระหังสุ อะถะโขตาเทวตา ภะคะวันตัง อะภิวาเทตวา เอกะมันตัง อัฏฐังสุ เอกะมันตัง ฐิตาโข เอกาเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ มหาสมโย ปะวะนัสมิง เทวกายา สมาคตา อาคะตัมหาอิมัง ธัมมะสมยัง ทักขิตาเยวะ อปะราชิตะสังคันติ อะถะโข อปะราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ ตันตระ ภิกขโว สมาทะสูง จิตตัง อัตโน อุชุกะมัง กะมะกังสุ สาระถีวะ เมตตานิคะเหตวา อินทรียานิ รักขันติ ปัณฑิตาติ อะถะโข อปะราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ เชตวา ขีลัง เชตวา ปะลีฆัง อินทะขีลัง โอหัญจะมะเมชา เต จะรันติ สุทธาวิมาลา จักขุมาตา สุทันตา สูสุนาคาติ อะถะโข อปะราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเต คะมิสสันติ อปายะภูมิง ปะหายะมนุสสัง เทหัง เทวกายัง ปะริปูเรสันติติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ เยปุเยนะ ภิกขะเว ทัสสะสุ โลกาธาตุสุเทวตา สันนิปติตาโหนติ ตถาคะตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขะเว อเหสุง อตีตมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตา อเหสุง เสยยะถาปิ ไมหัง เอตระหิ เยปิเต ภิกขะเว ภะวิสสันติ อนาคา ตมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตา ภะวิสสันติ เสยยะถาปิ ไมหัง เอตระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขะเว เทวกายานัง นามานิ กิตติยิสสามิ ภิกขะเว เทวกายานัง นามานิ เทสิสสามิ ภิกขะเว เทวกายานัง นามานิ ตังสุณากะถะสาธุกัง มะนะสิกะระโรถะ ภาสิสสามีติ เอวัม ภันเตติโข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัญจัสโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ สิโลกะมะนุสกัสสามิ ยัตถะภุมมา ตทัสสิตา เยสิตา คิริคัพภะลัง ปะหิตัตตา สมาหิตา ปุถุ สีหาวะ สัลลีนา โลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมะนะสาสุทธา วิปปัสสะนะ มะนาวิลา ภีโยปัญจะสเต ยัตวา วะเน กาปิละวัฏฐเว ตาโต อามันตยิสัตถา สาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะลุง สุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุระหุญาณัง อมะนุสสา นะทัสสนัง อัปเปเกสตะมัทธขุง สหัสสังอัฏฐสัตตลิง สตังเอเกสหัสสานัง อมะนุสสานะมัทธสุง อัปเปเกนันตะมัทธขุง ทิสาสัพพาภูตาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะ วะวะขิตวานะจักขุมา ตะโตอามันตยิสัตถา สาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตะ ยิสามิ คิลาหิ อนุปุพพโส สัตตสหัสสาวยักขา ภุมมากาปิละวัฏฐวา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณะวันโตยัสสสิโนโมทะมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง จะสหัสสาเหมะวะตายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณะวันโตยัสสสิโน โมทะมานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง สาตาคิลาติสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณะวันโตยัสสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง อิเจเตโสระสสะหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณะวันโตยัสสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง เวสามิตาปัญจสัตตายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณะวันโตยัสสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง กุมพิโรราชะคาหิโกเวปุลลัสสะนิเวสนัง ภิโยนังสัตตสหัสสังยักขานังปะยิ รุปาสติ กุมพิโรราชะคาหิโกโสภาคะสมิติงวะนัง ปุริมัญจะทิสังราชา ทัตตะระโถปะสาสติ คันธัพพานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโว อินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณะวันโตยัสสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง ทักขินัญจะทิสังราชา วิรุฬโหตัปปะสาสติ กุมภัณฑานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโว อินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณะวันโตยัสสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง ปัจฉิมัญจะทิสังราชา วิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติ มหา ราชายะสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ บะหะโว อินทะนามามะหัพพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง